หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ พร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับนี่ เด้อ โอ้ย มาอยู่มืดแท้เนาะ เนาะ เด้อนะครับ ภัตตาหารพิเศษนะครับ
คนสุมยิงครับ
โอ้ย คนสุมยิงนะครับเนี่ย มองเห็นก็เห็นนะครับ มองไม่เห็นก็ไม่เห็นนะครับเนี่ย เด้อนะนี่
ถึงจะไม่เห็นสีหน้า
แม่นหมูหรือแม่นเนื้อกันเนี่ยล่ะนี่
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้ เด้อนะครับ เลือกมุมมืดเหลือเกินนะครับ
จับเส้นครับ
แต่โชคดีนะครับ มีแต่คนขาวๆนะครับ ก็เลยสว่างหน่อยนะครับ ควันติ โอ้ นะครับ เนื่องจากกลิ่นมันแรงนะครับ ควันมันแรงนะครับ ก็เลยได้เอาออกมาไว้ข้างนอกนี้นะครับนี่ นะครับ ภัตตาหารพิเศษในช่วงเช้าๆนะครับ ร้านโกแตมแวมโบนะครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับเนี่ย โดยการนำของพระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ พร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อและญาติโยมนะครับ นี่ทำภัตตาหารพิเศษนะครับ ในวันสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาด้วยกันเยอะนะครับ คิดว่าคงจะเริ่มทำแล้วนะครับ ก็เลยรีบเดินมาแต่วิหารเลยนะครับนี่ แต่ว่ามาดูแล้วมืดเหลือเกินนะครับ คงจะเห็นแต่เสื้อลายของ <laughs> คนทำครัวนี่นะครับนี่ พ่อครัวฝีมือเอกนะครับนี่ ถ่ายเอาแต่เสื้อลายก็พอนะครับ ส่วนหน้าตา <laughs> มืดเป็นอันเดียวกันเลยนะครับนี่
ลายพรางครับ ลายพราง
<laughs> นะครับ ยิ่งเสียงดังแรงเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับนี่ <laughs> นะครับ อีมาเลิกปึกปักนี่นะครับ ต้องเน้นเสียงดังไว้ก่อนบ่ยะนี่ เน้นเสียงดังไว้ก่อนนะครับนี่ ตอนนี้กำลังผัดเส้นนะครับ มื้อนี้จักกิโลแม่เส้นแม่
เออ นี่เส้นใหญ่ 100 นะครับ
เส้นใหญ่ 100 กิโลนะครับ
เส้นนี้ประมาณ 100 นึงครับ
เส้นแห้งเส้นไหนอีกประมาณ 200 จริงนะครับ เนื่องจากทำไม่เป็นถามอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรก่อนนะครับ นะครับ มีแผนกแยกเส้นนะครับ กลัวเส้นจะติดกันนะครับ <laughs> เอาแม่นคณะเดียวกันกับเพชรอยู่บ่ ชะเน่งอยู่บ่นี่เนาะ
ครับ คณะเดียวกันครับผม
คณะเดียวกันเตี้ย มาแม่นอยู่บ่หือ เดี๋ยวเบิ่งหน้า คือบ่แม่นผู้เดียวกันนี่ มีเสือ แต่ว่าพ่อครัวนี่คนเดียวอยู่นะครับนี่ นะครับ หน้าตาดีแล้วยังไม่พอนะครับ ทำอาหารอร่อยอีกนะครับนี่ แต่ว่ามืดเป็นส่วนมากนะ เห็นแต่ใบหูนะครับ
ผู้สนับสนุนบางท่านก็เมื่อวันอยู่วัดบ่อชะเนงนี่เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ
ที่ ยังเหตุการณ์ไม่ปกติ
ปวดแขว
หายไปเยอะที
ก็เลยบ่ได้มาซอย
ก็เลยบ่ได้มาซอยที
มื้อนี้เศร้าปวดแขวแล้ว
นะครับ เส้นใหญ่100กิโลนะครับ เส้นเล็ก100กิโลนะครับ หมูอีก100กิโลนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ300กิโลนะครับ ส่วนคนทำนี่รวมกันแล้วก็ประมาณ
100 โล
ครึ่งตันครับครึ่งตัน
เด้อนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ มาร่วมบุญกุศลที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สรงน้ำพระนะครับ สรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ โอ้ พิธีตอนบ่ายนะครับ สรงน้ำจะได้รับประทานนะครับ นี่นะครับ นี่ ราดหน้าพิเศษพิเศษนะครับ ฟังเสียงกระทะ ฟังเสียงอันนี้เอานะครับเนี่ย พ่อครัวกระทะเหล็กนะครับเนี่ย ผัดดนปานใดนี่จังแล้วนี่แม่ง 30 นาทีอยู่บ่
ประมาณ
ปะ
ครับ แค่
โอ้ นานอยู่นะครับ นี่ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะครับ กว่าเส้นจะสุกนะครับนี่ กว่าจะออกมาเป็นสีเหลืองๆ โอ้ย มืดปานนี้ก็ซ่างฮู้ว่าสุกบ่สุกเนาะ <laughs> พระครูก็บ่ติดไฟให้ได้อันนี้
แจ้งแล้วเนาะ
โทษก็โทษเดี๋ยวนี้แล้วนี่ ทิดเบิ่มนี่แล้วบ่ติดไฟให้กันเนาะ นะครับ เห็นแต่เสื้อลายอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่เห็นเลยนะครับ นะครับ โยมไม่อยากให้กลิ่นมันเข้าไปข้างในนะครับ ก็เลยมาอยู่นอกๆ นะครับ กลัวนะครับ
ตกบ่เหลือดอกมื้อนี้ตก
โอ้ย บ่ตกกะสีดน้ำเอาแล้วเนาะ
ขึ้นล่างรถจอดถ่าไว้
จอดถ่าฝนเตรียม
ครับ
คันบ่กรีดออกมันเป็นจั่งใดนี่ ถ้า มันสิเป็นอุ้มปุ่มปิ่มโลดบ่ นี่นะครับ นี่ต้องจีกออกก่อนนะครับนี่ อันนี้เส้นน้อยบ่นี่ ซุมนี่
เส้นใหญ่ครับผม
ฮะ ตัวนี้เส้น
ใหญ่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลอด หลอดละโลไว้
หลอดละโล หลอดละโลไว้ติ
การที่นุ่มมันออกครับ
นี่ 100 กิโลนะครับนี่ เพิ่งจะได้แล้ว 20 กิโลนะครับนี่
ประมาณ
โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะครับ นู่นนะครับ เห็นแต่อยู่บนจานนะครับ เวลาถวายนะครับ อร่อยอย่างเดียวนะครับ แต่ขั้นตอนการทำนี่ไม่ธรรมดาเด้อนะครับ
อันนี้ 80 กิโลแล้วกัน
80 แล้วบ่เนี่ย
ครับผม
โอ้
ประมาณ 80 โลแล้ว
หนักปะนี่เนาะ ถ่ายแบบเอ็กซ์คลูซีฟนะครับ เห็นแต่เสื้อลายนะครับ <laughs> นี่นะครับ ญาติโยมมาช่วยกันนะครับ ทางนี้แม่นเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ ผักบ่นี่ ผักอีหยังแหน่ล่ะนี่ ผักคะน้าแล้วก็เส้นเล็กบ่นี่ เอาแช่น้ำไปก่อนติ ให้มันขยายตัวเนาะ นะ มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ แล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันนะครับ ใครจะเจอ <laughs> ใหญ่เจอเล็กนะครับ <laughs> เพราะว่าพระนี่เลือกไม่ได้นะครับ แล้วแต่โยมจะมาถวายนะครับ เด้อนะ <laughs> ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ที่มาวัดบ้านเก่าบ่อวันนี้นะครับ มีภัตตาหารที่เตรียมไว้รอนะครับ ส่วนญาติโยมก็คงจะเป็นนี่นะครับ ราดหน้านี่นะครับ นี่กำลังผัดเส้นอยู่นะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เป็นพ่อครัวนะครับ แต่ดูลีลาของพ่อครัวนะครับ เห็นแต่เสื้อลายๆนะครับ พลิ้วไหวเลยนะครับ พลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับนี่ <laughs> มาอยู่ตรงมุมมืดนะครับนี่ ปกติคนนั้นผิวขาวอยู่นะครับ แต่ว่ามาอยู่มุมมืดก็เลยมืดไปด้วยกันนะครับ <laughs> กลัวกลิ่นมันจะเข้าไปด้านในนะครับ โยมก็เลยมาทำอยู่ด้านนอกนี่นะครับ ลุยเองเลยนะครับเนี่ย พระอาจารย์พระครูพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ ร้านโกแตมแวมโบนะครับ เป็นราดหน้าพิเศษนะครับ เวลามีงานต่างๆ ก็จะได้ฉันนี่นะครับ ของโยมนี่นะครับ มาทำให้นะครับ แล้วอร่อยนะครับ อร่อยพิเศษนะ ครูบาอาจารย์เข้ามาช่วยงานกันนะครับนี่นะครับ เจ้าหน้าที่โรงครัวนี่จะคัดแต่หนุ่มๆนะครับ มาทำงานที่โรงครัวนะครับ <laughs> เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ถือเป็นภัตตาหารพิเศษนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ ครูบาอาจารย์มาแต่ที่ต่างๆ มาร่วมสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตา แม่ชีสุภาพสุขภาพแข็งแรงบ่เนาะนี่เนาะ สาธุ สาธุ แล้วละบ่แผนกของหวาน บ่ได้เฮ็ดหยังเลย สงสัยจะมาเช้าเกินไปนะครับ วันนี้นะครับนี่ แผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ ยังไม่เก็บอะไรเลย มาเช้าเกินไปบ่เนาะนี่เนาะ ย้านบ่ทันราดหน้าเพิ่นเลยมาแต่เช้า
ราดหน้าอยู่ข้างนอกเลย
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ยังแต่ราดบ่หน้านี่ละ
อันนั้นนี่อาหารเพล
อาหารเพลอยู่ไหนเตรียมไว้แต่เช้าแท้
อาหารเพลเพิ่นก็เลย
นี่นะครับ ภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาเตรียมไว้แต่ตี 2 นู่นนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ วันนี้พิเศษนะครับนี่ บักแข้งหมดเลยอีหยังนี่ฮะ
ผักหวานนะคะ
ฮะ
ผักหวานมาจากจังหวัดน่านค่ะ
โอ้ มาแต่ไกลเนาะ
แม่อมร ภูถมดีฝากมาให้ค่ะ
โอ้ นี่นะครับ กินได้อยู่บ่หมากมันนี่
ได้ค่ะ ที่เอามานึ่งใส่ปลา
ขออนุญาตจับไม่เด้อ
ค่ะ
นะครับ บุญไม่มีก็จับลูกมันเอานะครับ ลูกอปอแอแปะนะครับนี่
อร่อยเลยพระอาจารย์
โอ้ย แม่นบ่เนาะ บ่ทันได้เชื่อดอก ให้ฉันซะก่อน อันนี้เฮ็ดหยังนั่นนี่
อันนี้เป็นอาหารเพล
ข้าวขาหมูติ
เพลค่ะ เพล
นี่ เพิ่นมาตั้งโรงทานบ่
บ่ค่ะ เป็นของเฮาเอง แต่เพิ่นมาแสดง
โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ นะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับ จะมาทำอาหารนะครับ แต่ว่าของเป็นที่โรงครัวเรานี้นะครับ นี่โยมมาโชว์ฝีมือนะครับ ตอนนี้กำลังให้แม่ชีซ้อมไว้ก่อนนะครับ นี่ โอ้ย นึ่งหลายปานใดมื้อนี้
วันนี้นึ่งหลายอยู่
หลายอยู่ติ เด้อนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ โอ้ หลายอย่างมากประการนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาช่วยกันเตรียมที่โรงครัวนะครับ พ่อขาวก็มาช่วยนะครับนี่ เช้าๆ นะครับ ตั้งแต่ทำวัตรยังไม่เสร็จนะครับ แอบเดินมาที่โรงครัวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ดูนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอ งานเช้าๆ วันนี้ที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ เตรียมภัตตาหารถวายคณะสงฆ์นะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ